民乐表演场
สวัสดีครับ
风物表演，
ชม อี พี สอง
在座位方
ไปกันเลยนะครับ
餐饮。
เดี๋ยวจะพาเขาไปชม
それでは韓国ならではの伝統ノンバーバルパフォーマンス
ห้อง พิพิธภัณฑ์ ของเก่าแก่สมัยโบราณมีแต่เครื่องปั้น
動物エキセスを準備いたしました。
ดินเผาครับผม เครื่องปั้นดินเผาทั้งนั้น สวยๆงามเป็น หม้อแหกแต่กระโปะสมัยโบราณนู่นละครับ เครื่องปั้นดินเผา มันเป็น ไหเป็นพวกเครื่องใช้ของเรือนของครัวเรือนเราเลยครับผม จะเป็นเครื่องเผาทั้งนั้นนะครับ เครื่องปั้นดินเผา ไปเบิ่งกันเลยครับ ชมเกาหลีไปครับ อันนี้เป็นหุ่นหุ่น หุ่นสนมจำลองนะครับ นะครับ ชมเกาหลีไปเลยครับผม เดี๋ยวจะเป็นห้องห้องพิพิธภัณฑ์ นี่ก็เป็นภาพ เครื่องปั้นดินเผาเป็นภาพจำลอง ได้เบิ่งได้ชมกันครับ เนี่ยสนม แล้วก็จะมี ห้องสนม ภาพวาดเขียน อหย่างต่างๆนะครับ นี่เป็นห้องสนม ห้องเก็บพัสดุห้องสนม วาดเขียน หรือว่า จดรายการ อันนี้ผมก็บ่แน่ชัด ติดตามชมเกาหลีไปเลยครับผม เป็นกระเบื้องเครื่องปั้นดินเผาทั้งนั้น สวยงามครับ เป็นแต่อยากได้ นี่ก็เป็นอีกห้องหนึ่งครับห้องพิพิธภัณฑ์ ที่เก็บของเก่าแก่ไว้ครับ นี่ก็เป็นหมู่บ้าน พื้นเมืองแต่สมัยโบราณโบราณครับสมัย ก่อน สมัยโบราณสมัยก่อนเก่าพู้นล่ะครับ เป็น หมู่บ้านพื้นบ้าน ของเกาหลี ตั้งโดดโดนนานครับผม เบิ่งโลดครับ มีแต่ของใช้เป็นกระเบื้องเป็น ไหเป็นกระเป็น เป็นของใช้ กระเบื้องโลหะครับเป็นกระเบื้องไอ้พื้นบ้านนี่นะครับ นี่นะครับ อยู่เนี่ย ภาพจำลองครับผม ห้องนอนห้องใช้ ห้องวาดเขียน เบิ่งครับ สุดยอดครับ หม้อแหก แต่กระโปะ <coughs> ของใช้เป็น เป็นของกระเบื้องทั้งนั้นครับ ของใช้ของสอย สวยงามครับผม หมู่บ้านพื้นเมือง ยองอิน อยู่ยองอินครับ มาเที่ยวมาชมกันได้เด้อครับ ถ้าผู้ใดมาบ่ได้บ่มีโอกาสมาก็ติดตามเบิ่งผลงานกับโอเล่นะครับ นี่ก็แต่งตัวเป็นคิงครับ แต่งตัวเป็นคิง เที่ยวชมหมู่บ้าน ไปครับ ติดตามโกเล่ครับผม ถ้าผู้ใดบ่มีโอกาสมาก็ ติดตามเบิ่งกับโอเล่ไปเด้อครับ ไปครับ ชมไปกับโอเล่ครับผม นี่ก็ร้านค้าขายของ ขายพวกป้ายเอกลักษณ์สัญลักษณ์นะครับ ไปแขวนตามบ้านตามเรือนนะครับ ป้าย ป้ายโชว์ป้ายนั่นครับ มาเที่ยวมาชมยองอินเด้อครับ มาเที่ยวมาชมยองอินกับโอเล่ครับผม กำลังให้อาหารงัว ให้ฟางงัวครับ เก็บฟางเก็บข้าวสมัยก่อนครับ ห้องนี้ก็เป็นห้องเก็บคาดเก็บไถ เก็บมีดเก็บพร้า มีคาดมีไถ สมัยก่อนก่อนนะครับ ไหโหลใหญ่ใหญ่ เบิ่งโลดครับ สมัยโบราณโบราณสมัยก่อนเก่า 안녕하세요. 안녕하세요. 여봐.
치약 냄새 또 나.
ของเก็บของ เก็บถ้วยเก็บชามไว้ครับ
근데 여기서 코만 들어도 되고 그리고 여기.
ห้องครัว กำลังกินข้าวครับผม 안녕하세요 เมนิโมโก กำลังกินข้าวครับผม เป็นบ้านห้องแถวครับผม นี่ก็คือหมู่บ้าน สมัยโบราณสมัยเก่าก่อนเด้อครับ มื้อนี้โอเล่ก็ได้ แต่งตัวเป็น กษัตริย์ แต่งตัวเป็นคิงแต่งตัวเป็นราชา มาเยี่ยมเยียนหมู่บ้านครับผม ห้องครัวครับ มี เตาไฟ ใช้ฟืน สมัยก่อนก่อนล่ะครับ ก็สิแม่นคือกันกับบ้านเราครับผม เบิ่งแล้วแต่สมัยก่อนก็ได้ ใช้ฟืนใช้หยังคือกันครับ หมู่บ้านโบราณหมู่บ้านสมัยเก่าก่อน ติดตามเบิ่งกับโอเล่ครับ นี่ก็เป็นหมู่บ้านที่หา เบิ่งได้ยากครับผม อันนี้ เก็บอนุรักษ์ วัฒนธรรมของเกาหลีไว้ หมู่บ้านเก่าแก่หมู่บ้าน โบราณสมัยก่อนครับ ให้อยู่กินแบบใด เฮ็ดแบบใดครับ นี่ก็เป็นห้องเก็บ เก็บผักเก็บผลไม้ เอาไว้กินครับ หน้าหนาว จะมีลูกแพรลูกนั่นครับ ลูกพลับบ้านเรานะครับ น่ะเอามาห้อยมาแขวนไว้ กินหน้าหนาวครับผม นี่เป็นห้องห้องเก็บของ นี่ก็จะเป็นห้องครัว ห้องครัวครับ มีถ้วยมีชามมีพริกมีหยัง ทุกสิ่งทุกอย่าง ก็สิเหมือน คือกันกับบ้านเราครับผม ห้องครัวครับผม นี่เป็นบ้านขุนนาง บ้านสนมเอกครับ เดี๋ยว โอเล่จะพาเข้าไปชมเบิ่ง ห้องครัวแต่ละบ้านก็สิแตกต่างกันไปครับ ก็เฮ็ดคล้ายคล้ายกันหมดนะครับ แต่ แต่ละแตกต่างมันก็คือ อ่า แต่ละไอเดียแต่สมัยก่อนครับ ไปครับ โอเล่จะพาเดินชมไปเรื่อยครับผม ชมหมู่บ้านสวยๆงามๆไปครับผม ไปกับโอเล่ครับผม ท่านเล่นอะไรหรือมเหสี
오, 괜찮네. 어, 이쁘네. 오, 좋아.
เดี๋ยวโอเล่จะพาเข้าไปชมบ้านขุนนางกันครับ เนี่ยครับบ้านขุนนางที่อยู่กัน ขุนนางสนมเอก บ้านขุนนางสนมเอกก็กำลังสอนหนังสือให้ลูก สอนหนังสือให้ลูกครับ เดี๋ยวติดตอนต่อไปเด้อครับ ยังบ่จบแค่นี้ครับ ยังอีกหลาย ฝากกดติดตามนะครับ อี พี สามครับ ต่อไปครับ สวัสดีครับผม